สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับพอดีเมื่อวานยุ่งๆนะฮะเลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับก็ไปหาลูกค้ามาตั้งแต่บ่ายนะครับตอนเย็นก็ ไปร่วมงานนะฮะสวดอภิธรรมศพ นะฮะของพ่อน้องในกลุ่มนะครับโดยกลุ่มผมเป็นเจ้าภาพด้วยเมื่อคืนก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับก็ กิจกรรมวันหยุดสิ้นปีส่วนที่หนึ่งนะครับเริ่มไปแล้วตอน สิบโมงนะฮะวันอังคารที่ สิบเจ็ด ก็วันนี้แหละ นะฮะจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวานะครับ ก็ โบนัสกิจกรรมนะฮะจะได้ XP สอง เท่าจากการจับโปเกมอน นะฮะระยะฟักไข่ลดลงครึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็โปเกมอนที่เปิดตัวใหม่นะฮะเดเดนเนะสวมชุด holiday เนี่ยตามรูปเลยน่ารักทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็ถ้าโชคดีก็จะได้เจอ shiny สีแตกต่าง นะครับ โปเกมอนที่จะเกิดในธรรมชาตินะครับมีแซนร่างอาโรล่าครับผมนะฮะตัวนี้ก็ร่างแรกดันสุดเลเวลห้าสิบลง พี วี พี ได้นะร่างสองเนี่ย พี วี พี ได้อยู่แล้วนะครับ ดิกด้าร่างอาโรล่านะครับตัว ร่างสองเนี่ยผมเอาลง พี วี พี เจ๋งอยู่นะครับเดี๋ยวเอาคลิปลงวันนี้นะครับ แล้วก็มีสวีนับนะฮะร่างแรกลงลีกห้าร้อยได้ในบางลีกนะครับแล้วก็ร่างสองก็ ร่างสองลงลีก หนึ่งพันห้าร้อย ได้นะแล้วก็ร่างสามลงได้ทุกลีกเลยแล้วก็ตีบอสได้ด้วยนะครับ ดิลลี่เบิร์ดครับผมติดโบ นี่นะฮะแต่รูปผมไม่ได้ติดโบมาด้วยนะครับก็สะสม ดอนเมลหรือว่านูเมลนะฮะร่างสอง พี พี ได้นะครับแต่อาจจะไม่ใช่ตัวท็อป นะฮะ ยูอ่ายูยูกิคาบุรินะฮะหรือว่าสโนเวอร์นะครับตัวนี้ก็ พี วี พี ได้นะ อ่าร่างสองนี่ พี วี พี ได้แล้วก็มีร่างเมกาด้วยนะครับ พี วี เก่งนะร่างสอง ดารุมะกะครับ ร่างสอง พี พี ได้อยู่นะครับเอ๊ะทำไมของผมกลายเป็น ดับเบิลยู เอฟ เอช หมดเลยนะครับ ชิชิโกะครับหรือว่าลิทลีโอร่างแรกลงลีกห้าร้อยได้นะ แล้วก็ คาจิคอนนะเบิกไม้ก็สะสมนะครับซื้อบาบาก็สะสมนะมีร่าง shiny ใหม่เป็นสีดำด้วยนะครับผมยังไม่ได้เลยวันนี้ไม่ได้เปิดเกมเลยซ้ำนะฮะงานยุ่งมากตั้งแต่เช้าเลย ตีบอสครับบอสหนึ่งดาวบอสหนึ่งดาวบอสหนึ่งดาวมีพิกาชูสวมหมวกฤดูหนาวนะครับโกดักสวมชุด holiday นะครับเดนเนเนะสวมชุด holiday แล้วก็ซื้อบาบาอันนี้บอสหนึ่งดาวนะครับถ้าไม่ได้ตีบอสแล้วบัตรเหลือก็ตีได้นะครับ อ่าสเตลเลอร์นะฮะโอโดชิชินะฮะติดกระดิ่งวันหยุดนะตอนนี้หา shiny กราเซียชุด คริสต์มาสนะใต้ทะเลว่าไปนะครับ ก็หา shiny ประมาณนั้นนะครับ พี จี โอ ก็เหมือนกันนะฮะก็หา shiny ไว้นะครับแล้วตอนนี้ก็ เหมือนเขาจะตกแต่ง ตัวเกมเนี่ยเป็นไอ้นี่ด้วยนะ เป็นเป็นแบบหิมงหิมะนะฮะแล้วก็บอสเมกาจะเป็นบอส เมกาลาติอาร์แล้วก็ลาติโอสนะครับเดี๋ยวก็จะสลับกัน นะครับ ไข่เจ็ดกิโลครับจะมีกราดี้ร่างฮิซุยนะฮะพี่ชูสวมหมวกฤดูร้อนซึ่งจะมาทำไมในฤดูหนาวก็ไม่เข้าใจ นะครับ ทามาชาลาชินะครับทามาซาลาชินะครับ ใส่ ผ้าพันคอวันหยุดนะตัวนี้ ไม่น่าจะพัฒนาร่างได้นะถ้าจำไม่ผิด นะฮะคือชุด costume บางชุดเนี่ยจะพัฒนาร่างไม่ได้นะครับ อันนี้ไข่เจ็ดโลนะคูมะชุนติดโบนะฮะอามาลุสนะร่างสองใน พี พี ได้แล้วก็คาโบนะฮะร่างสองร่างทั้งสองร่างเท่หมดเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับผม กิจกรรมแล้วเดี๋ยวไปดู quest กันครับผม นะครับสำหรับ quest นะฮะ Holiday part หนึ่งอันนี้ข้อมูลจากเว็บลีกดักนะ ก็จะมี part หนึ่งก็จะมีจับโปเกมอนไฟแล้วหรือน้ำแข็งแล้วมันเกี่ยวอะไรกับไฟวะเนี่ย จะได้ Great Ball สิบลูกนะฮะหมุนเสาหรือยิมห้าเสาห้ายิมจะได้จับเบิกไม้นะครับ เดินสองกิโลจะได้ซันนิเกรสนะฮะ reward ใหญ่จะได้ Stardust หนึ่งพัน แล้วก็ XP หนึ่งพัน นะครับ แล้วเขาก็จะให้เลือกนะ เลือกว่าคุณจะไปทางไหนนะอ่ะ choice ที่หนึ่ง Health Spark ครับผม นะฮะ Health Spark Health Spark อ่า ก็ถ้าเลือกเส้นทางนี้คุณจะได้ จับโปเกมอนน้ำแข็งสิบตัว ได้ Pinap Berry ถ่ายรูปโปเกมอนป่าอ่าถ่ายรูปโปเกมอนป่าก็คือจิ้มจาก สมมุติเราจิ้มโปเกมอนใช่ไหมแล้วก็มันจะมีปุ่มถ่ายรูปอยู่ตรงกลางบนนะ ก็ถ่ายไปเลยแตกต่างกันสิบตัวเอ้ยห้าตัว นะฮะ นี่นะฮะก็ถ่าย นะฮะถ่ายก่อนจับเอาง่ายๆนะครับ ถ้ามันบอกว่าถ่ายรูปโปเกมอนป่าก็คือถ่ายก่อนจับนะครับ ก็จะได้โปเกมอนยี่สิบลูก แล้วก็ทำ quest ทำ quest จากการหมุนเสานะครับ ให้เสร็จห้า quest หรือว่าห้าเสา นะห้า quest แล้วกันนะเออ นะครับ ถ่ายรูปนี้ก็ถ่ายกันไปนะแตกต่างกันห้าตัว จะได้อ่าถ่ายทำ quest ให้เสร็จห้าเสานะครับห้า quest จะได้ Stardust ห้าร้อยนะครับ แล้วก็ได้จากอโรราวูพิกร่างสองเก่งนะ อ่าแล้วก็ XP อีก สองพัน นะครับ จับโปเกมอนน้ำแข็ง ยี่สิบห้า ตัวจะได้ Ultra Ball สิบ ลูก เพิ่มพลังโปเกมอนน้ำแข็ง สิบ ครั้งนะครับ ก็หาโปเกมอนน้ำแข็งสักตัวหนึ่งแล้วก็กด power up นะครับ เพิ่มพลัง นะจะได้นี่ได้ Ultra Ball ได้ Golden Raspberry แล้วก็ได้ เอ็ม พี จาก สาม power spot นะครับ ก็คือไปเก็บ เอ็ม พี จากเสาแดงเนี่ยสามเสานะครับ แล้วก็ได้ Max Particle หนึ่งร้อย ได้จับเซนดิเกรดแซนดิเกรดนะ XP สามพัน Stardust สองพันนะครับ แล้วก็ claim reward จะได้ XP สองพันห้า Stardust สองพันห้าร้อยนะครับ ถ้าคุณเลือกอีกสายหนึ่งดาวเซียร่านะครับ ก็เหมือนกันแต่เปลี่ยน จากการจับโปเกมอนน้ำแข็งเป็นโปเกมอนไฟนะ แล้วก็รางวัลจะได้ Shadow Vulpix เออ อันนี้แปลกดีครับ นอกนั้นรางวัลเหมือนกันหมดเลยนะครับ เปลี่ยนแค่จากจับโปเกมอนน้ำแข็งเป็นจับโปเกมอนไฟนะครับ ส่วนใครซื้อ quest นะครับก็ สามารถซื้อแล้วก็ทำ quest กันได้นะ Collection Challenge เขาให้จับนะ เจ้าเกตน้ำแข็ง สวีนับ เบิร์กไม้ แล้วก็อาราล่าแซนชีแซนดิวนะฮะแซนชิล reward ใหญ่จะได้ Stardust สองพัน บอลน้ำเงิน สิบห้า ลูกนะครับ แล้วก็มี Collection Challenge Hot to Go นะครับ อันเมื่อกี้น้ำแข็งอันนี้ไฟนะฮะ จะได้ซันดิเกรสดารุมะกะ ลิลีโอ แล้วก็อาราล่าดิกเด็ดนะครับก็คือเนี้ยเขาให้หาจับ นะ reward ใหญ่ได้ Stardust สองพัน บอลน้ำเงิน สิบห้า ลูกนะครับ แล้วก็ Holiday Part วัน Collection Challenge Festive Friend นะครับ ก็ ให้หาจับนะครับ เดนเดเนะสวมชุด เนี่ยพิเศษเนี่ยนะครับให้ได้ reward ใหญ่ได้บอลแดง สิบ ลูก บอลน้ำเงิน สิบ ลูกนะฮะ shiny ใหม่ก็เนี่ยฮะแซนดิเกรสนะครับ แล้วก็ร่างสองของเขาเป็นสีดำนะเท่เลยนะครับอ่ะข้อมูลจากเว็บลีกดักนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับกิจกรรมนะ ขอให้ได้ shiny กันด้วยนะฮะ อย่าลืมทำ quest กันให้เสร็จ Collection Challenge ต้องไม่พลาด นี่ฮะ ถ่ายรูป นะ ให้ให้เสร็จแล้วกันนะครับ ก็ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะครับ ขออภัยที่คลิปล่าช้านะ นะต้องขออภัยจริงๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ